สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ คลิปพิเศษค่ะสำหรับราศีธนูในเดือนธันวาคมค่ะ December for Sagittarius ค่ะ สวัสดีวันเกิดทุกๆคนที่อยู่ในราศีธนูแบบระบบตะวันตกด้วยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมี Sun Moon Rising หรือ Cross Watcher ราศีพระอาทิตย์ ราศีพระจันทร์ ลัคนาคนที่มาแอบส่องพลังงานของธนูขอให้ได้รับคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละบุคคลจริงๆค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสทุกๆอย่างที่กำลังจะปรากฏขึ้นมาอาจจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันก็ได้ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ ส่วนตัวเราค่อยกลับมาดูคลิปนี้ในอนาคตข้างหน้าไม่มีปัญหาเลยค่ะ เมื่อถูกดึงดูดให้ได้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่ใช่สำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ใช้ Fountain Tarot กันค่ะ December for Sagittarius ค่ะ Nine of Wands Five of Coins กลับหัวเป็นสองใบแรกที่กระโดดออกมาโดย ไม่คิดเลยค่ะ <laughs> ตามมาด้วย Ten of Coins กลับหัวค่ะ Temperance Queen of Wands สุดท้ายที่ The Lover กลับหัวค่ะ เห็นค่อนข้างได้ชัดว่าเรามีความกังวลในชีวิตเราเองทั้งสองด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความมั่นคงส่วนตัวหรือทางด้านความรู้สึกอะไรอย่างนี้ค่ะ เอ่อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เมื่อไหร่ที่มีพลังงานของ Temperance ขึ้นอยู่ในเดือนนี้ของเราอะค่ะ อยากจะให้เรารู้ตัวก่อนเลยว่าอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่คิดไว อยากให้ได้ดั่งใจไวๆ อยากจะให้เกิดผลลัพธ์ไวๆ ตามพลังงาน Sagittarius หรือพลังงานธาตุไฟของตัวเราเอง เมื่อไหร่ที่เราเป็น Queen of Wands เรามีความที่อยากจะให้มันได้อย่างใจในทุกๆด้าน เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ แบบนี้ ตามความคิดฉันอย่างนี้อย่างนี้เลยจริงๆ แต่สถานการณ์รอบๆข้างของเราตอนนี้ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้มันได้ดั่งใจอย่างที่เราคิดอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น มันอาจจะ เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะมันเป็นสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ หรือมันเป็นสิ่งที่เราต้องรอให้คนอื่นแก้ไขให้กับเรา Temperance คือไพ่ของการให้เราชะลอตัวเราเองหน่อย ถ้าหากว่าเรามีไฟที่มันลุกโชติช่วงมากในตัวเรา Temperance คือน้ำที่กำลังอยากจะให้เรามาดับไฟหรือทำให้ตัวเราเหมือนแบบใจเย็นลงกับเรื่องราวที่เราเป็นกังวลอยู่ เรารู้สึกว่าตัวเราเองเดินทางมาเหนื่อยมากๆแล้วในปีนี้ตามพลังงานของ Nine of Wands พลังงานของคนที่เหมือนแบบ ทุกเดือนมันมีเรื่องตลอดเลย ทุกเดือนมันมีความลำบากหรืออาจทุกเดือนมันทำงานหนักขึ้นหนักขึ้น จริงๆจังๆเลย แล้วเราเริ่มเป็นกังวลทางด้านการเงินทางด้านความมั่นคงส่วนตัวของเราแล้วอะค่ะ ป่านเชื่อว่าภายในปีนี้อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยมันมั่นคงอย่างที่เราต้องการ แต่ไม่อยากให้หยุดเดินอย่างที่เราเดินในทุกๆวันนี้เพื่อการงานหรือเพื่อส่วนตัวของเราเลยค่ะ เพราะ Five of Coin กับหัวกับ Ten of Coin กับหัว มันกำลังจะเกิดผลประโยชน์ให้กับเรามากๆ ภายในต้นปีหน้าก็คือเดือนหน้าของเราเนี้ยค่ะ ตอนนี้ไอ้ความความขัดสนความจนจนเล็กๆของเราอ่ะมันค่อยๆดีขึ้นทยอยดีขึ้นทยอยดีขึ้น แต่มันยังไม่ได้ดูเหมือนแบบว่าเราจะมีเป็นความมั่นคงก้อนใหญ่ อย่างเช่นเงินเก็บก้อนใหญ่หรือว่ามีธุรกิจหรือมีอะไรเป็นของตัวเราเองอ่ะแต่อย่าหยุดคิด แต่อย่าหยุดพยายามทำเพื่อมัน แต่อย่าหยุดก้าว บางทีตอนนี้เราขัดใจเพราะว่าเหมือนแบบเราพยายามจะก้าว เราพยายามจะเดินไปข้างหน้า ด้วยการที่เราเป็น Queen of Wands เป็นคนของโปรเจกต์ เป็นคนของการคิดทำนั่นทำนี่ตามใจตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่มันมีความลำบากใจของการที่เหมือนแบบว่า เฮ้ย มันทำไม่ได้อย่างที่เราคิดอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเรารู้สึกว่าเราทำเต็มเปี่ยม เต็มพลังของเราแล้วอ่ะ มันยังไม่ได้ดั่งใจของเราอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ให้รู้ด้วยว่ามันเป็นเพราะสถานการณ์ภายนอก ให้รู้ด้วยว่ามันกำลังเก็บสะสม ผลลัพธ์เพื่อมาปรากฏกับเราในอนาคตข้างหน้าที่ไม่ใช่อนาคตที่ไกลเลยอะค่ะ ป่านคิดว่ามันคงถึงจุดสุดๆจริงๆที่ออกผลลัพธ์ได้ก็คือแบบ ช่วงต้นปีหน้า เออ มกราไปกุมภาไป งานที่เลือกตัดสินใจทำหรืออะไรที่กำลังจะสร้างเพื่อความมั่นคงส่วนตัว เพื่อคนใกล้ตัวของเราอะทางด้านการเงินการงานอะจะเห็นผลลัพธ์หมดเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับพลังงานของชาวแซกกี้ทุกคนมันคือ สุดท้ายมันจบอยู่ที่ The Lover กลับหัวค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่งานเด่นมาก วิธีการคิดวิธีการปฏิบัติส่วนตัวของเราเด่นมาก แต่เมื่อไหร่ที่เรามีไฟในตัวเราค่อนข้างสูงมาก บางทีเรามักจะลืมเรื่องของคนรอบข้าง อย่างเช่นเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ไป หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักเลย เออ ตอนนี้เรื่องของ The Lover กลับหัว หรือเรื่องของความรักดูไม่ค่อยเด่นในเดือนนี้สักเท่าไหร่ แต่ ในอีกมุมนึงมันแปลว่าถ้าหากว่ามีใครที่อยู่ในพลังงานของเราแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเราเคลียร์กับเขาไม่ได้ เราเริ่มคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เรา เราพยายามให้เวลา กับเรื่องของความรักหน่อยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าเพิ่งให้มันได้ตามความหวังหรือตามใจเราอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เขาได้ลองคิดทบทวนอะไรบางอย่างส่วนตัวเพื่อเผื่อในอนาคตข้างหน้า มันอาจจะเป็นภาพความรู้สึกภาพความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนและมันสมบูรณ์สำหรับเราในอนาคตข้างหน้าก็ได้ แต่เดือนนี้เหมือนแบบว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องนึงที่แบบปล่อยให้มันลอยลอยเคว้งคว้างไปก่อนแล้วกลับมาดูแลการเงินการงานของตัวเราเองก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็หลังสำรับมันเลยยังเป็นเรื่องของ Page of Cup กลับหัวอยู่อะค่ะ บางคนหยุดทำอะไรให้กับเรา หยุดสนใจเรา หยุดใส่ใจหรือ หยุดจีบเราไปก็ปล่อยให้เขาหยุดไปก่อนนะคะ อย่าไปคิดว่าแบบเขาจะกลับมาไหมเขาไปทำไมเขาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าสิ่งที่มันทำให้เราเหนื่อยมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการที่เราคิดมากในทุกๆมุมของชีวิตเราด้วย แล้วเราเลยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจในทุกๆมุมของชีวิตเราด้วย เออ Nine of Wands เป็นพลังที่เด่นที่สุด ในณเดือนนี้อะค่ะ พลังของการที่ กำลังค่อยๆก้าวเดินไปในทิศทางที่ มันต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ มันต้องมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ มันแล้วมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เออ ถ้าหากว่าเราโฟกัสหลายๆเรื่อง มันอาจจะทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้อย่างใจที่เราคาดหวังว่ามันควรจะเป็น เออ อยากจะให้โฟกัสสักหนึ่งเรื่องก่อน นั่นอาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงก็ได้ค่ะ เพราะว่า Pentacle ค่อนข้างขึ้นมาชัดกว่าเรื่องราวของความรู้สึกมากๆ Wisdom of the Oracle ค่ะ สองสองค่ะ สี่ ถ้าใครเห็นเลขนี้แล้วไม่รู้ว่า ควรได้รับสารอะไร ใบนี้อาจจะเป็นสารจากเลขเหล่านั้นก็ได้ค่ะ เป็นเรื่องของ Blessed เอาเข้าจริงๆแล้วคือ ทุกๆครั้งที่เราสงสัยอะไรในชีวิตเรา เรามักจะได้คำตอบตามมา หรือทุกๆก้าวที่เราเดินแล้วเรารู้สึกว่ามันจะได้ไหม มันจะทำได้ไหม มันจะพลาดไหม เรามักจะมีคนคอยสนับสนุน มันมักจะคอยมีสิ่งที่หนุนหลังเกื้อหนุนอุปการะ เราอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ อยากให้รู้ว่าการใช้ชีวิตของชาวแซกกี้ทุกๆคนเราได้รับพรที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือจากพลังงานที่เราเชื่อถือจริงๆ แต่เราต้องอย่าหยุดเดินนะคะ ป่านชอบเล่าให้ฟังว่าทุกการใช้ชีวิตอะเราต้องทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้คนรอบข้างเราหรือพลังงานที่เรานับถือช่วยเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราไม่ออกแรงเลย เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราในมุมไหน ถ้าหากว่าเราไม่เหยียบคันเร่งเลย แล้วเขาจะดันรถให้คันนี้มันวิ่งไปในอนาคตข้างหน้าได้อย่างไร เออ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจในเดือนนี้ แต่อย่าหยุดค่ะ เพราะผลลัพธ์ของทุกๆสิ่งที่ทำจะปรากฏใน ปีหน้า ปลายเดือนนี้ กลางปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า Temperance เป็นไพ่ของการใช้ระยะเวลา และระยะเวลาก็แล้วแต่บุคคลอีกจริงๆค่ะ ว่าจะนานสักขนาดไหน สิ่งนี้ที่กำลังเปิดขึ้นมามันเป็นงานอ่านอย่างทั่วไปค่ะ มันเลยไม่สามารถกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจนได้ แต่ก็เห็นเป็นไกด์ไลน์ได้ นิดหน่อยค่ะ ไพ่ Oracle ได้สีเดียวกันเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงอยากให้เรากลับมาอยู่กับจิตวิญญาณของเรากลับมานั่งสมาธิสวดมนต์หรือเพิ่มพลังของของจิตเราหน่อยนึงก็ได้ค่ะ เป็นเรื่องของการ birthing a new age ค่ะ New creation dreaming a new world into being อืมมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่จริงๆอะแล้วป่านเชื่อว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุดมันคือเปลี่ยนจากความคิดเราวินาทีนี้เลยว่าอะปีหน้าเราจะเป็นใคร ปีหน้าเราจะทำอะไร พลังงานโดยรวมค่อนข้างได้ข้อมูลใกล้ๆกันว่าถึงเวลาปิดจบเรื่องราวเดิมๆนะ เพื่อเปิดเรื่องใหม่ เริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็ดีค่ะ เราจะได้เปิดฉากใหม่ของปีหน้าอย่างสดใส โดยที่เหมือนแบบไม่ต้องมานั่งคิดอีกทีนึงว่าจะทำอะไรดีนะในปีหน้า สุดท้ายจะปิดกันที่ Lover Oracle นิดนึงค่ะ ดูในมุมของความรักอย่างเจาะจงหน่อยๆค่ะ Emotions are a natural and necessary part of life, but they can also distort your perception, uh, perception and cloud your vision. In order to see things clearly, you must let go of resentment. Queen of Wands กับ Nine of Wands ที่ขึ้นมาในงานอ่านวันนี้ค่ะ มีพูดถึงเรื่องของการ reject หรือเรื่องของการไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหน้าฉากปัจจุบันเยอะมาก อย่างเช่น อยากได้ตามใจเราจังเลย เราอุตส่าห์พยายามทำอย่างนั้นอย่างนี้ อุตส่าห์พยายามตั้งใจอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ แต่มันทำไมไม่ได้อย่างใจเราเลย เราก็ยิ่งพยายาม ยิ่งพยายาม ยิ่ง ยิ่งปฏิเสธความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในณปัจจุบันออกไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เออ ถ้าสังเกตดีๆ สีของ Queen of Wands กับ Nine of Wands เป็นสีเหลืองที่ค่อนข้างเป็นพลังงานตรงข้ามกับใบ Blessed กับใบ Birthing a New Age มากๆอะค่ะ มันคือบางทีเรามัวแต่โฟกัสตัวเราเองอยู่กับความต้องการของตัวเราเอง จนเราลืมดูความต้องการของจิตวิญญาณเราว่าแบบความจริงแล้วจิตมันอาจจะอยากพักผ่อน อยากหยุดนิ่ง ไม่อยากได้ยินเสียงในหัวของเราที่มันทะเลาะกับตัวเราเองดังขนาดนั้นนะคะ เออ กลับมา take care จุดพลังงานที่อยู่สูงขึ้น อย่างเช่น จุด third eye จุด crown จักระของเราหน่อย ถ้าใครสงสัยว่า third eye คืออะไร crown จักระคืออะไร ป่านมีคลิปที่เป็นไลฟ์เล่าไล่พลังงานทั้ง เจ็ด จุดเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตามกันได้ใน playlist Soul Growth เลยค่ะ แต่ตอนนี้ง่ายๆคร่าวๆคือลดความต้องการของตัวเราเอง ทำตัวเราให้นิ่งขึ้น นั่งสมาธิให้เยอะขึ้น แล้วมันจะช่วยในทุกๆมุมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของความต้องการส่วนตัวหรือในมุมของความรักเลยจริงๆ เมื่อไหร่ที่เราปฏิเสธความเป็นจริงของในหน้าปัจจุบันเนี้ย อย่างเช่นเราปฏิเสธว่าเฮ้ยกับคนคนนี้มันเป็นไปไม่ได้ กับความรักครั้งนี้มันดูเดินต่อไปไม่ได้ แล้วเราพยายามยื้อพยายามพยายามลังมันนะคะ มันเลยเกิดเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตเราไม่ได้ แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบให้เกิดความเครียดมากขึ้น ความไม่สบายใจ ความไม่สบายใจมากขึ้น ในพลังงานของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่านี่เป็นข้อมูลที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้สำหรับตัวเราเองค่ะ ตอนนี้ยังไม่รับอ่านไพ่ส่วนตัวค่ะ มีโอกาสจะแจ้งให้ทราบในทุกๆสื่อ ไว้เจอกันในไลฟ์ทุก New Moon Full Moon และในคลิปอื่นๆ รวมไปถึงการพัฒนาตัวเองอย่าง Playlist Soul Growth ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย